ปัญหาของหายแยกของใช้ไม่ออกบอกเลยว่าถ้าผมเจอไอเนี่ยก่อนหน้านี้ชีวิตผมสบายไปแล้วกับเครื่องปริ้นสติกเกอร์พกพาจาก Phomemo รุ่น เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด Pro Max ตัดจบปัญหาขี้หลงขี้ลืมได้แบบหมดจดและสติกเกอร์ที่ใช้อะก็เป็นสติกเกอร์กันน้ำกันน้ำมันอีกต่างหากเลยใช้ได้หมดห้องน้ำห้องครัว เปิดมาในกล่องได้ของแบบนี้เลยครับบัตรรับประกัน หนึ่ง ปี คู่มือ ตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จกดปุ่มเปิดเครื่องค้างจอจะเปิดขึ้นมามองเห็นเปอร์เซ็นต์แบตชัดเจนนี่แหละอีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมซื้อรุ่น Pro Max มันเท่มากๆจากนั้นก็แกะสติกเกอร์ที่ม้วนกระดาษใส่กระดาษที่ติดมาให้เรียบร้อยแบบนี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว ใช้งานคู่กับแอปชื่อ Print Master นะครับ สแกนได้ในคู่มือ มีให้โหลดทาง App Store แล้วก็ Play Store เข้าแอปปุ๊บเขาจะถามหาเครื่องแล้วก็เชื่อมต่อกันด้วยบลูทูธพอเข้ามาในแอปนะ โอ้โห template ให้เลือกโคตรเยอะเลยครับ แล้วแยกประเภทให้หมดเก็บของในบ้านธุรกิจขายของขายอาหารใช้ในครัวใช้ในสำนักงานแจ่มเลยครับแบบนี้แต่สำหรับปัญหาส่วนตัวที่ผมเจอบ่อยสุดนี่เลยครับวันหมดอายุของในตู้เย็นเอามาติดที่ตัวใหญ่ๆจะได้ไม่ต้องยกขวดขึ้นมาดู หรือจะจัดระเบียบในครัวพวกแยกของไม่ออกทั้งหลายรวมถึงคำเตือนยาหรือวิตามินเสริมที่ใช้กินจะได้ไม่ต้องเพ่งดู จริงๆเขามีสติกเกอร์แบบอื่นด้วยนะใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เหมาะปริ้นโลโก้ร้านหรือสติกเกอร์ขอบคุณลูกค้าก็สามารถทำได้ที่สำคัญมันเป็นเครื่องพิมพ์ความร้อนนะครับไม่ต้องใช้หมึกเลยสักหยดหมดปัญหาหมึกหมดหมึกเลอะเทอะไปเลยครับสะดวกจริงๆสรุปเลยไม่ว่าคุณจะเป็นสายจัดระเบียบพ่อค้าแม่ค้าหรือนักเรียนนักศึกษาของแบบนี้มีติดบ้านติดร้านไว้คือช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะจริงๆเอาเป็นว่าใครอยากได้ Phomemo เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด Pro Max ตัวนี้ไปทำให้ชีวิตง่ายขึ้นแบบผมพิกัดผมแปะของแท้ไว้ที่ตะกร้าเหลืองเรียบร้อยครับไปจัดกันโลด